โอ้ยตืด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 หวัดดีครับเพลงมันจริงๆนะเนี่ย นะครับผม เอาละสวัสดีครับผม หวัดดีผู้ชมนะครับนี่หวัดดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับนะสำหรับวันนี้ เปิดอ่าเปิดงานครับทุกคนครับ เปิดงานบ้าอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เปิดงานนะครับผมเป็นการเอ่อ ออกงานครับผมนะออกงานลุม เอ่อสามคันนะครับทุกคนครับงานนี้ประมาณเอ่อ ทั้งหมดเลยนะมันมีข้าวสองชนิดครับทุกคนก็ก็อันนี้ก็ประมาณสิบไร่นะทุกคนนะ ถึงหรือเปล่าวะนี่ว่าไม่ไม่ถึงอ่ะเออประมาณสิบไร่นะทุกคนนะนี่นี่ประมาณสิบไร่ครับแปลงนี้นะครับ สิบไร่แล้วก็อันนี้อีกประมาณสี่ไร่ ห้าไร่นู่นแหละ ห้าหรือหกนู่นแหละห้าไร่นะครับประมาณห้าไร่ประมาณนะ ประมาณนะนี่คือประมาณนะทุกคนนะ <laughs> เออนี่ประมาณอันนี้ประมาณห้าไร่นะผมตีเดาๆไปนะ ห้าไร่หรือเปล่าวะเนี่ยประมาณห้าหกไร่อ่ะเออประมาณตีไปสักหกไร่แล้วกันนะทุกคนนะ อันนี้ก็ประมาณสิบไร่เป็นสิบหกไร่ครับงานนี้ครับสิบหกไร่ครับก็แปลงที่ห้าสิบเจ็ดครับก็คือแปลงนี้นะครับแปลงแปลงนี้นะครับแปลงที่ห้าสิบเจ็ดนะครับประมาณสิบไร่นะทุกคนนะ สิบไร่หรือสิบสองไร่นั่นแหละประมาณนั้นอ่ะประมาณนะผมไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะก็เอาประมาณเอาอย่าอย่าอย่าไอ้นี่นะอย่าจริงจังเกินไปนะทุกคน <laughs> นะครับตรงนี้ ก็งานนี้ยาวแน่นอนครับทุกคนครับนะยาวแน่นอนครับบอกเลยนะครับ ผมจะเอามาลุมประมาณสี่คันนะทุกคนนะรถสี่คันนะครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะมันสี่คันนะทุกคนนะนะครับก็ ลุมสี่คันก็ ตอนนี้เตรียมรถไว้สามคันนะครับทุกคนนะครับเตรียมรถไว้สามคันนะ เดี๋ยวคลิปนี้จะย้ายรถนะทุกคนนะ เดี๋ยวคลิปนี้จะย้ายรถอ่าสามคันนี้นะครับเจ้าช้าง อ่า อ่าถ้าถ้ามีเวลาเหลือก็ย้ายสี่คันไปเลยแล้วกันนะทุกคน วันนี้เตรียมอ่าหางโรเบตแล้วก็รถสิบล้อรถลากไปแล้ว แล้วก็ปานเจริญการช่างรุ่นใหม่นะครับนี่ออกมาใหม่เลยนะครับเพิ่งออกจากอู่มานะครับทุกคนนะครับ นะครับผมนะ ปานเจริญการช่างตู้แอร์นะครับสองพันสิบแปดแล้วก็เทรลเลอร์คันนี้แล้วก็มีพ่วง พ่วงนะครับต้องผมใช้สิบล้อพ่วงนะครับทุกคนครับ เพราะว่าข้าวมันจะเยอะจัดเลยนะทุกคนนะ นี่ครับเยอะจัด แล้วก็ใช้สิบล้อนี่ครับ ใช้พ่วงนะครับผม แล้วก็ใช้โรเบต ในการลากนะครับทุกคนนะครับอ่าผมคิดว่าจะขึ้นสองคันไม่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวลุยกันเลยครับไปเดี๋ยวลงงานกันเลย นะครับนี่ไปกันเลย ไปเลยครับทุกคนครับเดี๋ยวผมเอารถออกก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเอารถออกไปตั้งขบวนข้างหน้าก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะผมวันนี้เอาโรเบตไปนะทุกคนนะ ไปเลยครับเอา ไปเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะเอารถออกมาขึ้นข้างนอกอุ้ยชนอะไรวะเนี่ย น่าจะชนต้นไม้นะ <laughs> มันชนได้ด้วยเหรอวะต้นไม้ เอ่อผมจะเอารถออกมาขึ้นข้างนอกนะทุกคนนะนี่ครับขึ้นตรงนี้โอ้โหเสียงเกมดังเกินไปหรือเปล่าเนี่ยทุกคน <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับเสียงรถคันนี้มันดังนะครับทุกคน โอเคนะครับโอเคผมจะมาขึ้นตรงนี้แล้วกันนะทุกคนนะปึ๊บโอ้โหเยอะลงแรงที่ป่ะ <laughs> ลงแรงมากนะครับ เอ่อเดี๋ยววันนี้จะเอาเอา เอาเจ้าช้างไปก่อนแล้วกันนะเจ้าช้างขึ้นก่อน เรื่องปานเจริญการช่างปานเจริญการช่างหน่อย เอ่อวันนี้ผมไม่แน่ใจอาจจะปอเจริญการช่างอีกหนึ่งคันไปไปช่วยกันด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ เออเดี๋ยวเราไปขึ้นรถก่อนแล้วกันนะทุกคนนะนี่นะครับวันนี้ย้ายสามคันครับ อาจจะเอาคันที่สี่ไปด้วยแล้วกันนะทุกคนนะผมไม่แน่ใจว่าหางตัวนี้มันจะขึ้นได้สองคันเหมือนหางตัวนั้นหรือเปล่านะ ถ้าขึ้นไม่ได้เดี๋ยวไปเอาหางตัวนั้นมาแล้วกันนะทุกคนนะ กูห่างชิบหายเลยวะ รักไม่ห่างเหินครับทุกคนครับ <laughs> ขึ้นได้เปล่านะได้ครับขึ้นสบายครับ โอ้น่าจะบรรทุกได้สองคันอยู่มั้งเนี่ย โอ้ตรงปากตรงนี้ก็พอดีเลยครับ ขึ้นไปอีกได้ไหมนะ น่าจะได้อยู่มั้งเนี่ย โอเคครับผมนะเดี๋ยวเอามาขึ้นอีกสองคันแล้วกันนะทุกคนอีกขึ้นอีกคันหนึ่งดีบ้าเออ ขึ้นอีกคันหนึ่งขึ้นอีกคันหนึ่งเอาเจ้าช้างไปแล้วกันนะทุกคนนะเจ้าช้างเจ้าช้าง ปอเจริญกระช่างนะครับผมผมเคยเอาออกงานคู่กันแล้วนะเจ้าช้างกับไปเนี่ย ครับนี่ตัดเครื่อง ไปครับทุกคนเดี๋ยวเอาขึ้นรถกันเลยแล้วกันนะทุกคนนะ ขึ้นรถกันเลยขึ้นรถกันเลย <coughs> ก็งานนี้ก็ยาวครับทุกคนครับยาวแน่นอนครับงานลุมนะผมเคยทำงานลุมไป อ่าช่วงนั้นสามคันอู้นานแล้วนะทุกคน <laughs> มันได้เป็นเดือนแล้วนะทุกคนนะตอนนั้นนะครับ นานมากเลยนะทุกคนนะแต่แต่นี่ก็เริ่มมาอีกแล้วนะครับกลับมาอีกแล้วสำหรับงานลุมนะทุกคนนะ นี่ครับเป็นหลายค่ายด้วยนะตอนนั้นทำค่ายเดียวนะครับทำค่ายเดียวโอ้โห โอ้โห โอ้โหอันตรายนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองยกหางดูก่อนนะครับ ยกหางดูก่อนนะมันหางมันในนี่อ่ะเดี๋ยวลองลองลองดูครับเอ่อ ตอนนั้นกูกดอะไรวะเอกโอ้โอ้โหไม่ได้ว่ะ โอ้มึงขึ้นอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> ให้ตายเถอะ โอ้ต้องกลับไปใช้หางเดิมแล้วทุกคน ไม่ได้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  <laughs> ให้ตายเถอะ โอ้เดี๋ยวผมไปเอาหางเดิมกลับมาก่อนแล้วกันนะทุกคนนะโอ้ไม่ได้ไม่ได้หางใหม่ไม่ได้ครับ มาครับผมนี่มาได้แล้วครับผมหางเก่านะครับ <laughs> นี่ สาเหตุที่ผมเลือกสีฟ้าก็คือผมผมเป็นคนชอบอ่าสีฟ้านะทุกคน <laughs> สีฟ้าสีน้ำเงินนี่ชอบนะทุกคนครับสดใสดีนะทุกคนนะ นะครับไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นกันเลยเดี๋ยวขึ้นกันเลยโอเค นะครับก็ใช้หางตัวนี้แหละเออนะครับน่าจะต้องใช้หางตัวนี้อ่ะ ปื้อเพราะว่าหางตัวนี้มันสามารถบังคับแบบไม่ให้มันไอ้นี้ได้ไงเออเดี๋ยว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  นะครับเออมันบังคับไม่ให้มันเออเขาเรียกว่าอะไร ไม่ให้มันขึ้นมาสุดได้อ่ะตัวนี้มันเป็นไฮดรอลิกครับตัวนั้นเป็นสปริงนะทุกคนนะ หางตัวเนี่ยเนี่ยหางหางตัวนี้เป็นสปริงนะครับนี่เป็นสปริงซึ่งสปริงมัน มันต้องใช้แรงนะครับนี่เป็นสปริงนะทุกคนนะ <laughs> โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอเคครับผมคลิปนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ลงเกี่ยวหรือเปล่าก็ดูกันอีกทีนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ โอ้เดี๋ยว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 อันนี้ผมกลับรถเฉยๆเนี่ย อันนี้เป็นการย้ายรถนะทุกคนนะนี่ย้ายรถนะครับผม ปึ๊บย้ายรถไปลงหน้างานแล้วกันนะทุกคนนะ ปึ๊บซึ่งคันนี้เออเราเราเคยเอาออกด้วยกันแล้วนะ อ่าปานเจริญการช่างกับเจ้าช้างเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเอาปานเจริญการช่างมาช่วยด้วยแล้วกันนะทุกคน โอ้ตัวเดินแรงมากครับดูดิดูดูตัวเดินหมุนครับนี่ดูตัวเดินหมุนครับ โอ้แรงมากเลยนะเนี่ย ขึ้นมาผมขึ้นมาครับขึ้นมา เออโอเคได้แล้วครับผม โอ้ โอ้ โอ้เหลือเยอะมากครับทุกคน <laughs> โอ้โหตายเลย เหลือเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาขึ้นแบบเอาขึ้นนิดเดียวก็พอนะครับ เดี๋ยวดูหางนะดูตรงหางนะ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นนิดเดียวครับ ปึ๊บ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 นี่เอาขึ้นเอาขึ้นโอ้โหมึง มุมกล้องดูมุมกล้อง <laughs> เอาขึ้นนิดเดียวพอนะทุกคนนะ เนี่ยมันสามารถขึ้นได้เพราะมันเป็นไฮดรอลิกนะทุกคนนะนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้โอเค ไปครับเดี๋ยวเราจะเอารถไปส่งหน้างานกันนะทุกคนนะ ไปครับผมนะ ไปกันเลยไปกันเลยนะครับผมไปกันเลย เอาเดี๋ยวเอารถไปจอดไว้หน้างานแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอ่าลากเอาคันนี้อีกนะทุกคนนะ ครับไปกันเลยครับผม ปึ๊บโอ้ หรือว่าเราจะมาเอาไอ้นี่เลยวะ เอา เอารถลงแล้วเอามาอีกสองคันเลยอะเออเนาะเอาไม่ไอไอหางนั้นไม่ต้องเอาลากหรอกนะทุกคนนะ ปึ๊บไปเลยครับผมก็อยู่ที่ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ อยู่ที่แผนที่เท่าไหร่วะห้าเจ็ดเหรอ ห้าเจ็ดห้าเจ็ดนะทุกคนนะนะครับผม นะแถวนี้ก็เขาส่วนมากเขาเกี่ยวไปหมดแล้วนะทุกคนนะนะครับนี่ครับ ปึ๊บดูดิ ตอนแรกผมว่าจะมาเกี่ยวแถวๆนี้แหละนะแต่ว่ามันมันมันไม่มีข้าวนะทุกคนนะ ไม่มีข้าวสักเท่าไหร่นะครับ ปื๊อันนี้ก็บรรยากาศตอนย้ายรถครับนี่บรรยากาศตอนย้ายรถนะทุกคนนะนี่ ไปเลยครับโอ้โหชิวๆเลยนะทุกคนนะ สบายๆชิวๆเลยถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเกมมันเบาเกินไปนะครับ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนะครับโอ้โหมันจะซูมเข้าซูมออกทำไม นู่นครับยังไม่ถึงหรอกข้างหน้าเรานู่น <laughs> ตอนนี้ก็ออกงานเวลาเกือบเที่ยงเลยนะทุกคนนะ <laughs> เกือบเที่ยงแล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ลงงานเลยนะครับผม นี่ครับถึงแล้วครับ คือผมจะไม่เอาหางโรเบิร์ตเข้าไปนะทุกคนผมจะเอาลงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเอารถลงตรงนี้เลย อ่าโอเคก็ลงตรงนี้เลยแล้วกันเนาะนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวหางลงก่อนปึ๊บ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 นี่ประมาณนี้นะครับทุกคนครับ ไปเดี๋ยวเราไปขับรถลงกันเลยโหดูดิ คลองน้ำลึกมากเลยนะทุกคนน่าจะมาลอกมากเลยจุ๋มโอ้โห หน้ามันลอกคลองมากเลยนะครับ ตรงนี้เป็นดอกไม้นะทุกคน <laughs> ดอกไม้นะ ไม่ใช่ดอกไม้ฝ้ายฝ้ายนะทุกคน ฝ้ายฝ้ายนะครับ ไปเดี๋ยวเอาเจ้าช้างลงก่อนเลยนะครับ เจ้าช้างไฟไฟนะอู้วันนี้มาหลายค่ายมากทุกคนครับ หลายค่ายมากเลยนะวันเนี้ย โอ้มันไหลลงเองเลย คือนู่นครับหน้างานเราอยู่นู่นครับน้ำเต็มเลยครับนี่วันนี้หนาน้ำแน่นอนครับมันแน่นอนครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะมีโคลนหรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะจมหรือเปล่านะ ไปครับเดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆครับทุกคนครับติดตามชมเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เออ โอเคเดี๋ยวจอดรอกันแล้วกันนะทุกคนนะ จอดกินข้าวก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ปื้อเดี๋ยวผมจะกลับไปรับอีกสองคันนะทุกคนนะ คืออารมณ์สี่คันเลยอะวันนี้สี่เจ้าสี่หรือเอาสามดีวะ เอาสาม เออเอาสามก็พอนะเพราะว่ามันเป็นแปลงยาวนะทุกคน <laughs> มันเป็นแปลงยาวนะครับเอาสามก็พอสามก็พอ เออเดี๋ยวผมไปรับมาอีก นะครับ เดี๋ยวโรเบิร์ตจอดไว้ตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวตรงคันนั้นอีกหนึ่งคันเอาปานเจริญการช่างตู้แอร์นะครับทุกคนนะครับตู้แอร์ตู้แอร์ เออเพราะว่าปานเจริญการช่างเป็นรถที่ยอดนิยมนะทุกคนนะนี่แต่ส่วนตัวชอบอ่านี่ ชอบเจ้าช้างนะทุกคนนะเดี๋ยวผมไปอันนี้ก่อน โอ้มีพ่วงด้วยเดี๋ยวพ่วงค่อยเอาไปนะทุกคนนะ โอเคนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไง ปึ๊บเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวเอาคันนี้ไปนะครับทุกคนครับนี่เอาคันนี้ไปกันเลย ปึ๊บยกหางขึ้นก่อนเดี๋ยวเราไปขึ้นข้างนอกขึ้นตรงนี้ก็ได้นะ ปึ๊บโอเคขึ้นตรงนี้ก็ได้ตามจริงอะนะครับผม อีโอเคไปเดี๋ยวเอาขึ้นรถขึ้นรถกันเลยนะครับผม <laughs> พูดติดติดขัดขัดอะไรวะเนี่ย บุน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 ไปเลยครับผมปึ๊บ คือตอนนี้ผมได้ตั้งค่าห้องเก๋งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เออเดี๋ยวตอนนี้เอาขับขึ้นรถก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เออ อาจจะขึ้นยากนิดนึงนะเพราะเป็นเอ่อตู้แอร์นะครับมันมองยากนะทุกคนนะ <laughs> ต้องมองกระจกเอานะครับ แต่เราไม่มีกระจกเลยดิเฮ้ยอะไรวะเนี่ยปุ่มอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเย็ดเคเปิดประตูได้ด้วยเหรอ เอ้า <laughs> ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> เฮ้ยกูรีวิวไปกูไม่รู้เลยเหรอวะเนี่ยโอ้โหเปิดประตูได้ด้วยนะทุกคนนะ เฮ้ย โอ้เปิดประตูได้ด้วยนะครับ มันสุดยอดจริงๆ โอ้ยมันสุดยอดจริงๆนะทุกคนนะอันนี้ฝั่งนี้เปิดได้ไหมเนี่ยเปิดไม่ได้ครับเปิดได้ฝั่งเดียวนะทุกคนนะ โอ้ โอ้สุดยอดไปเลยว่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมัวแต่ดูประตูครับทุกคน <laughs> มัวแต่ดูประตูนะครับแม่ เออแต่พอเจริญงานช่างเราเปิดไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่ได้อัพอัพเกรดนะทุกคนนะ เปิดได้แต่คันนี้นะครับนี่ คือวางลงเลย ไปเดี๋ยวลงงานกันเลยครับผมอันนี้เป็น อันนี้มันเป็นรถอ่ารถลากรถเกี่ยวโดยเฉพาะนะมันก็เลยแบบอ่ามันก็เลยแบบ เขาเรียกว่าพอดีพอดีนิดนึงนะทุกคนนะ <laughs> พอดีนิดนึงนะครับมันพอดีเกินไปอ่ะ อ่าโอ้เบามากเลยลากไปแบบสบายสบายชิวๆเลยนะ โอ้ยทำไมมันไหลอย่างงี้วะเนี่ย <laughs> มีระบบล็อกไหมเนี่ยอ่าล็อกตัว L ไม่มีครับทุกคนครับไม่มี อ๋อไอ้กด Ctrl I เพื่ออะไรวะ กด Y เพื่ออะไรวะเนี่ย ไม่รู้ว่ะ กด Y เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้ ไปแล้วผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันครับ <laughs> ปื้อไปเลยครับผมจวดเลยครับโอ้ โหแค่ออกเอ้ากูเปิดประตูไว้ทำไมเนี่ย เปิดประตูทิ้งไว้เฉยให้ตายมัน ตีลมเลยนะเนี่ยเปิดอย่างเงี้ย ไปครับผมนะไปลงหน้างานนะครับผมหน้างานประมาณ สิบหกไร่นะทุกคนนะโอ้โห เออมันต้องเอามาสี่คันแล้วจังหวะนี้นะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาเอาสามคันนี่แหละเพราะว่าลุมแปลงเดียวนะครับตัวนะครับ คือ <coughs> แปลงเดียวสิบไร่อีกแปลงหนึ่งก็ประมาณสิบ ห้าไร่อ่ะแปลงสิบเอ็ดไร่นะ แปลงแรกสิบเอ็ดไร่อีกแปลงหนึ่งก็ประมาณ หกไร่นะทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับ ไปครับผมย้ายเอ้ยมึงกดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง วุ่นวุ่นไปแล้วผม ถึงแล้วครับก็ไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับลูกพี่ครับ สวัสดีครับโอ้วันนี้มาหลายคันเลยนะทุกคนนะนี่ วันนี้มาหลายคันเลยวะ <laughs> โอเคครับทุกคนครับไปเดี๋ยวเอารถลงกันเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กินข้าวนะครับทุกคนนะทำงานเสร็จย้ายรถมาก็กินข้าวก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> ยังไม่ลงงานนะครับ ผมจะเอาเจ้าช้างกันคนาก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเฮ้ยเจ้าช้างดีหรือเปล่าวะเนี่ย เออเจ้าช้างแหละเจ้าช้างแหละอู้ดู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 ค่อยๆลงค่อยๆลง ปึ๊บโอเคนี่ครับผมสามคันเลยนะทุกคนนะวันนี้ลุมสามคันไปเลย เพราะแปลงมันแปลงยาวอ่ะมันมันใช้เวลาอ่าไอ้นี่มันใช้เวลาค่อนข้างนานครับ อ๋อมันเปิดประตูได้สองข้างเลยนี่หว่า เอ้าไม่ใช่เหรอ ปึ๊บเอ้าไอ้บ้ามันเปิดทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยนี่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 เปิดสองข้างเลยเฮ้ย โอ้เรื่องว่ะ เปิดได้สองข้างเลยนะเนี่ยโอ้สุดยอดเลย โอ้ชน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  โอเค เดี๋ยวจอดกินข้าวก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ปึ๊บโอเคนี่ครับผมโอ้โห สุดยอดไปเลยครับสามคันเลยนะทุกคนนะ แม่มีเครื่องเสียงหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> มีเครื่องเสียงไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีนะทุกคนนะ กด X เพื่ออะไรวะกด X เพื่อกางอุ้มโอเค ไม่น่าจะมีเครื่องเสียงนะทุกคนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะติดไหมเนี่ย ลงรถแล้วมันจะติดเหรอเฮ้ยติดเฉยวะ อ๋อสุดยอดไปเลยครับเดี๋ยวเราเอารถจอดไว้แถวๆนี้ก็แล้วกันนะทุกคนนะ ปื๊ดจอดไว้แถวๆนี้แหละเออ เดี๋ยวไปเก็บไอ้นี่ด้วยเก็บเอ่อ เก็บโรเบตด้วยนะแล้วกันนะทุกคนนะ ปื๊ด เอาหางขึ้นนะครับผม กด L เพื่อล็อกโอเค ผมเก็บโรเบตก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ โอเคปื๊ดโอเคจอดไว้นี่เลยนะครับผม ปื๊ดรอได้กี่นาทีแล้วเนี่ยคลิปนี้ย้ายเฉยนะทุกคนนะดูสิบเจ็ดนาทีแล้วนะดูดิ แค่ย้ายนะเนี่ย ไปเดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วยเดี๋ยวเอาพ่วงนะวันนี้ใส่พ่วงนะทุกคนนะ เพราะว่ามันเข้าน่าจะเยอะพอสมควรนะทุกคนแต่คิดว่าไม่น่าจะเต็มหรอกนะครับทุกคน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมุมมองอะไรวะเนี่ย โอ้ชนแล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เลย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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมกดล็อกพ่วง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกพ่วงก่อนล็อกพ่วงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ กดตัว G กดตัว Y ล็อกพ่วงนะทุกคนนะ โอเคไปเลยครับผม เออมันล็อกจริงไหมวะเนี่ยเดี๋ยวดูดิมันล็อกจริงไหมเนี่ย มันล็อกไม่จริงนี่หว่าไอ้บ้า กดกด Y เออนี่ไงล็อกแล้ว มันล็อกจริงไหมเนี่ยมันต้องตรงๆก่อนเหรอ <laughs> น่าจะตรงๆก่อนแล้วมั้งเนี่ยไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ไปหน้างานก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ โอ้คลิปเดียวป่าไปอันนี้แค่ย้ายนะเนี่ยทุกคน แค่ย้ายนะครับเนี่ยแค่ย้ายนะเนี่ย สามคันนะสรุปสามคันนะตอนแรกว่าจะสี่ไม่เอาละมันน่าจะเยอะเกินไปนะครับทุกคนเพราะว่ามัน แปลงมันยาวมันมันไม่ได้กว้างนะครับแปลงมันไม่ได้กว้างเหมือนที่เราไปทำครั้งที่แล้วนะที่เอา อ่าเอาปอเจริญการช่างไปทำอ่ะนะครับ จวดเลยครับผมโอ้วิ่งเป็นร้อยเลยนะทุกคนนะ เออไปเลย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  อ๋ออันนี้มุมมองข้างหลังนะทุกคนนะอันนี้มุมมองเอ่อ ท่อท่อข้อต่อนะอ๋อไม่กล้องกล้องข้อต่อนะทุกคนนะ กล้องข้อต่ออ๋อสุดยอดไปเลยว่ะ เวลาต่อพ่วงอะไรประมาณนี้นะ ครับนี่ปึ๊บอ่าโอเคครับผมก็เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วกันนะทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวจะ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเอาพ่วงไปไว้ อ่าเอาลูกมันเนี่ยไปไว้ขอบนู้นนะครับแล้วก็เอาแม่จอดไว้ตรงนี้นะครับทุกคนก็คือใส่ทั้งสองพ่วงเลยแล้วกันนะ นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเจอคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนแล้วก็ค่อยลงงานแล้วกันนะทุกคนนะนี่โอ้เปิดประตูช่วงจะจะเจ็บว่ะทุกคน <laughs> เจ็บมากครับโอ้โหนี่มีปานเจริญการช่างนะครับ เจ้าช้างแล้วก็ปานปานเจริญการช่างอ่า อ่าตัวธรรมดานะทุกคนนะ <laughs> ไม่มีแอร์นะครับทุกคนมีแอร์คันเดียวมึงใครขับรถแอร์สบายจริงๆนะเนี่ยโอ้โห นะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม